ສະບາຍດີ ອາລິຕາສາວຜົມຍາວເດີ້ ສະບາຍດີ ຍິนดีต้อนรับทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่องเฮา มื้อนี้เฮาก็พากันข้ามมาทางมุกดาหารเด้อ
ສະບາຍດີເດີ້ ຍັງສິມາ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ไผแน่นี่ ไผแน่
ລັດສາຍກິນເດີ້ ສະບາຍດີ
ครั้งแรกบ่ล่ะที่ข้ามมาทางมุกดาหาร
ແມ່ນ ຄັ້ງແລກ.
เป็นครั้งแรกของสาวลาวเลย เพิ่นนะ
ຄັ້ງແລກຄືກັນເດ້ນີ້.
ครั้งแรกบ่สอง ไคแต่ปู ไคแต่สาวปูเพิ่นอนุญาตให้ข้ามได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นหั้นมีบัตร มีแต่บัตรประจำโต ปกติต่างแขวงนี่เพิ่นจะให้ใส่พาสปอร์ต แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพิ่นอนุโลมให้ เพิ่นบอกแนะนำเทื่อหน้าให้ใส่เป็นพาสปอร์ตเด้อ กลับไปนี่เฮ็ดโลดเด้อปูเด้อ 2-3 พัน 4,000 ก็เฮ็ดโลดนะ แล้วก็เฮาก็ไปเฮ็ดอันนั้น ลัด ปึ้มฟ้าหั้นนะ ไปแล่นปึ้มฟ้า
เฮาบ่
แม่น
เฮ็ดจ้ะ
ไปเฮ็ดไว้ซะ พอได้ข้ามไป
ເຈົ້າກໍບໍ່ແມ່ນເຮັດຢູ່ນີ້ບໍ່?
ຂ້ອຍຫັ້ນເຮັດ อันยังบ่ทันได้เฮ็ด ของข้อยหั้นมีแต่ของอลิส นี่ ใส่ยืมกล้องอลิสตาตีบถ่าย
มาบ้านเพิ่นก็เฮ็ดเลยนะ
อลิสตาตีบ เอ้า <laughs> อีหยัง ทักทาย ลืมใส่เข็มขัดเนาะ ขออนุญาตทุกคน เพราะเมื่อกี้นี่ข้ามขัว เฮ้ย
ใส่นะ
ไปกะถืกผู้บ่าวตำรวจหยอกเนาะ จับฮอดโทรศัพท์ จับไปแอดเฟซปานนั้น บ่อายเอ้ย
ໃຜ?
ตำรวจในหั้นเลย พิลึกพิโล เฮาก็เคยเห็น
ລາວວ່າຈັ່ງໃດ?
ก็ประมาณว่า ไอ้น้องมีแฟนแล้วบ่ อ๋อ มีแล้ว มีแล้ว อ้ายเป็นกิ๊กบ่
ລາວບໍ່ຮູ້ຈັກອາກ້ອຍບໍ່ ລາວເຫັນ
บ่ฮู้เด้ ลาวก็แบบแปลกๆ ได๋ ลาวว่าอาก้อยคนไทยบ่ บัดแล้วเพิ่นว่า อันเฮือนเจ้าอยู่แถวใด ข้างตลาด เอ้า บ้านสวนเจ้าคืออยู่หนองปากซอง ข้อยก็เลยว่า อันอยู่เฮือนใกล้ตลาดตัวเอง เพิ่นก็แบบ
นี่ไปเลย
อีกนิดนึงอะนะ ตอนนี้แม่นเฮากำลังสิข้ามเนาะทุกคน
ไปเบอร์ 5.
โอ้ เห็นเหตุการณ์กันนี่เลยเนาะ
ເອົາໄປເບິດບໍ່?
ໄປເບີ 5 ກັບເບີ
เดี๋ยวลงไปจ้ำก่อนทุกคน ตอนนี้แม่นเฮาก็ <laughs> ข้ามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เว้าหยังก่อนเมื่อกี้นี่ เว้าอะไรหยัง <laughs> คือได้ยินแว่วๆ ว่าผัวล่ะ
<laughs> ข้ามมาแต่ละเทื่อแล้วเขามักหยอก
คนงามก็เรื่องปกติเนาะ
บางทีเฮาก็มาผู้เดียวเขาก็หยอก
สีสันว่าซั่นซะ นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปทำธุระอลิสตาตีบ แล้วเราก็จะไปทานข้าวที่
ບໍ່ ຂ້ອຍຊິສົ່ງເຈົ້າທານເຂົ້າກ່ອນ ແລ້ວຂ້ອຍແລ້ວວຽກ ຂ້ອຍຈຶ່ງຊິມານຳຫຼັງ.
อ๋อ เดี๋ยวให้ไปนำคันซั่นก็ไปปล่อยอยู่ห่างวะเนี่ย
แม่ ไปโผล่เจ้าอยู่ห้าง
ไปโพดอยู่ห่างเซตบัดนี้
เจ้าอยากเลาะหยังก็
เอาสิมีอันนั้นแชตหากันบ่
ฮะ
<laughs> เออบ่มีเน็ตใด
เออ
ฮะ
ใครสิเป็นคนนั้นเสียสละไปซื้อซิมนี่
ซื้ออยู่เทิงก็ได้ซื้ออยู่เทิงห้างก็ดีมันมีทูหันเดเอาพาสปอร์ตซื้อได้เลย
ซื้อเลยแหม บัตรขาวซื้อได้บ่
เจ้าเฮ็ด eSIM จะมี iPhone บ่เจ้าเฮ็ด eSIM บ่ต้องแกะเบอร์
โอ้จะมี iPhone บ่
eSIM
มีอยู่ iPhone
เออ น่ะ
เขาเฮ็ด eSIM ให้เลยสิวะ
iPhone หยัง
iPhone 6
อืม
เอา ใส่16หัน จับหน่อยดู อะไรสตติไปทอย16 Pro Max ทุกคนรวยๆนี่นะขอในเงิน ขอหน่อยเงินได้ไหม
ขอพี่ สร้างข่อยผ่อนมาข่อยไปซื้อโซนกับผ่อน
16 Pro Max เพิ่นผ่อนเหมือนดาวเด้อ เดือนละ
ผ่อนเดือนละ
ผ่อนเรื่อง
1,000
ผ่อนเดือนละ1,100ก็ถือแค่
อ่ะ
เขาเลย3,000 บาทผมต่อเดือน
ข่อยเดือนเดียว
เออผ่อนเดือนเดียว ว่าอะไรอย่างไรพอทุกคนไปเบิ่งกันจะเป็นยังไง เขามาห้างโรบินสันแล้วทุกคนมาเข้าห้องน้ำแต่ว่าถ่ายในนาเวนเด้อนี่ การแต่งตัวของสามสาว วีน้องหลัดใส่เสื้อกีฬามาหรือแต่ว่าเปลี่ยนคืออันแฟนทหารนี่แหละ
อันเสือ มีแต่ตัวฮิตฮิต อลิตาเอาเสือให้หมู่
จ้ะ
ไปเราจะออกไปข้างนอกกันเลย เนี่ย
นี่นะ
ต้นหมูพอด
พาเขาไปซื้อเสื้อใหม่ซะนี่น้อยเดียวก็รุดโหลด
ี ใจลองเห็นไหมเบิ้ง สงสัยตัวดึงมันหนนะ
นั่นแหละ
มันขาตัวครึ่ง
เออมันต่อกันเด้
ไปปะ
ไปปะ
ที่จริงเขาห้ามถ่ายนะคะทุกคน แต่ว่า เราถ่ายได้ อ้าว เกาะเลยเนาะ เอาเบิกมาเฮาสิไปหากินข้าวอยู่ไสเพราะว่าเอื้อยเฮาให้งบมา600 บาทอลิหันส่วนเฮามาแบบด่วนเฮาก็เลยแบบบ่ได้แลกเงินแลกคำไว้เนาะ กับอีกอย่างก็บ่มีเงินหั่นแหละ
บ่มีเงินให้แหละ
เดี๋ยวโอนตามหลัง จะไปหากินหยังเฮา กินซูซี่บ่ กินซูซี่บ่ ทางเทิงกะห้องอาหาร
อยากได้เสื้อเว้ยแต่บ่มีเงิน
เสื้อบ่ขอสิพาไปซื้อบ่อนหนึ่งที่แบบว่า น่ากินจัง สักคำไหม นี่มีเฮดซิมเด้เออช่วงนี้เฮาแบบ ช่วงนี้เฮาบ่มีเงินเด้แต่ว่าห้างนี้มันสิมีบ่อนให้ซิมฟรีหลายเดะ
เออเฮาจึงอีเนาะ
เออแม่นเฮาต้องแบบ
การลงทุน
ว่าเฮ็ดโตแบบลูกค้า
ต่างแต่ว่าเฮาสิ มันสิหาสิ่งอยู่บ่
ฮะ
หนึ่งแถมหนึ่งเฮ้ย
ลูกค้าหรือมิจฉาชีพ
งามได้ส่งอันนี้ฮะ
งานตัวหนึ่งบ่
900 บาทก็หนึ่งแถมหนึ่ง
ลด10%
ว่าจะมากินหยัง MK บ่ MK
อุ้ย
เงินเฮา
จะบอก
MK
หัวละพันขนาด MK น่ะ
นี่เด้ตัวนี่เนี่ย นี่เด้ถ้วยร้อย นี่เด้
ใช่
139นี่เห็นบ่นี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 ่ เขาจะลวกให้เลยนะ
ตัวไหนล่ะ
นี่ทางเทิงค่ะ
ต้นชุดไหน
ເຮົາມີງົບຢູ່ຜູ້ລະ 100 บาทก็ได้กินอยู่
29 บาท
ມາເບິ່ງກັນເນາະວ່າເຮົາຊິໄປກິນຢູ່ໃສ. ຄືບໍ່ພີ່ຕໍ່ ຄືອີ່ຫຼີ ຄືກັບພີ່ຕໍ່ທຸກຄົນ ຂ້າງໆ ເສື້ອນີ້ ນີ້ຮ້ານນີ້ງາມ ຖືກພ້ອມ. ແມ່ນ ລາຄາຍ່ອມເຍົາແຫຼະນີ້ ຍ່ອມເຍົາ ຍ່ອມເຍົາ
ນີ້ເຮັດວ່າ
ຍ່ອມເຍົາສຸດແຫຼະນີ້. ມີແຕ່ໂຕສວຍໆ ຂ້ອຍຊື້ຊົງຊື້ເສື້ອຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ມາແຕ່ຫ້າງຢູ່ ແຕ່ວ່າຫ້າງແບບຫ້າງເຊວຫັ້ນນະ ຂ້ອຍຫັ້ນນະ. ອຸ້ຍ ຊື້ ຕ້ອງຊື້ ເຮັດຕົກແລ້ວຕ້ອງຊື້.
ມັນຫຼົ່ນ ມັນຫຼຸດເອງ.
ດຽວເຮົາຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ໄດ້ແນວກິນແລ້ວ ໄດ້ຫຍັງກິນລະ?
ก๋วยเตี๋ยว ไก่ต้มยำ
ก๋วยตุ้ย ນີ້ກໍໄດ້ລາດໜ້າເສັ້ນໃຫຍ່ ໝີ່ກອບ ເຮົາຢາກກິນແຕ່ດົນແຫຼະ ກິນມື້ກີ້ນີ້ຄຳແລກ ພໍດີສະໝັກເນາະ.
ມັນແຊບແຮງ
ແຊບແຮງ ເຮົາຊິມາຊິມໃຫ້ເບິ່ງ ກອບໆ ນະຄະ ເຊົາກອບແລ້ວເລີຍ.
ອະລ່ອຍ.
ໝູນຸ້ມໆ
ໝູຂະໜົມນະ.
ຜັກຂຽວ.
ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ? ຜັກກວາງຕຸ້ງ ກວາງຕຸ້ງ
ຄະນ້າ
ຄະນ້າ ກວາງຕຸ້ງ ຄືວ່າຜັກກວາງ
ຜັກກາດ
ຄະນ້າ
ຜັກກາດຂຽວບ້ານເຮົາ. ແຕ່ເຂົາຄືເອີ້ນກາດຂາວ ອັນນີ້ຂອງກາດຂາວບໍ່?
ບໍ່ ຄະນ້າ.
ບ້ານເຮົາຫັ້ນນະ.
ບ້ານເຮົາເອີ້ນຫຍັງວະ?
ກາດດອກ.
ບ້າ ຜັກກາດດອກກໍຕ່າງ ຜັກກາດດອກກໍສີເຫຼືອງ.
ອັນນີ້ຫຍັງຄະ?
ຜັກຄະນ້າ
ບໍ່ນາ ຜັກກາດດອກເຂົາເອີ້ນ.
ບໍ່ມີດອກນະ.
ຜັກກາດດອກມັນຄືດອກນ້ອຍໆ ຄືດອກ
ກາດມັນກໍໃຫຍ່ຄືກັນ ມັນຄື
ດອກເຫຼືອງ.
ໃສ່ບັດອັນນີ້ ໃສ່ບໍ່ເປັນ ມາໃສ່ແບບສະແກນ ກໍຄືສະແກນອັນຫ້ອງເຂົາຫັ້ນນະ. ບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ.
ສະແກນບັດໄປເບິ່ງໃນຊ່ອງນ້ອງແບບ
ບໍ່ໄດ້ ລູກຊີ້ນ ລູກຊີ້ນທິບຂອງອັນຍາຍນະ.
ຂອງປ້າຕື
ຍາຍຕື ຍາຍຕື
ຍາຍຕື
ຕິດຢູ່ອອກສຳນຽງຫຍັງ
ໄປຊິມບໍ່? ເຮັດຈັ່ງຊີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຂົາຕິດແປະໃສ່ແບບນີ້ ທີ່ແທ້ເຂົາຕ້ອງມີໄລຍະຫ່າງ ແລ້ວກໍເຮັດຕິດໆໆ ແບບນີ້ນະ.
ເຂົາຢູ່ທຸກຄົນບໍ່ເຫັນນະນະ.
ຕູ້ໄດ້ຫຍັງກິນເນາະ?
ຄືກັນ ໄມ່ວ່າຢາກກິນก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาว ໃຊ່ປະ?
ສັ່ງໄປແລ້ວ.
ເອີ ກໍເທີໄດ້ສັ່ງແລ້ວ ກໍເລີຍເອົາຕົວນີ້ຊະ.
วิว วิวรถจักร อากาศมันเย็น โรบินสัน ห้างโรบินสันนะคะ เขาก็ข้າມໄປໄທ ເຮົາກໍຂ້າມມາໄທຄືກັນ ຂາເມືອ ເມືອທາງນີ້ບໍ່ຄະເມືອ?
ເມືອບໍ່?
ອັນເມືອກ່ອນ ເມືອທາງນີ້ບໍ່? ແລ້ວຄອນເທັນເລີຍເຈົ້າ
ໂອ້
ຊິໄປຕິດຄອນເທັນ ເນາະ ເຄື່ອງມັນກໍຫຼາຍນີ້ ເອົ້າ ເໝາະກັບການຂີ່ລົດຕູ້ຫັ້ນແຫຼະເຮົາ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດກິນກ່ອນເດີທຸກຄົນ.
ແຊບໆນຳກັນທຸກຄົນ.
ເຮົາເຫັນອາລິດທຸກຄົນນະ ລົດຄັນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຖອຍຫຼັງຈອດ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິແນມເຫັນເຮົາບໍ່. ໄປເບິ່ງເດີ ເພິ່ນຊິຍ່າງລົງມາ. ອະໄລ ໄປເບິ່ງເດີ ກຳລັງຊິລົງມາ. ນີ້ຄັນນີ້ເດີທຸກຄົນ. ເຮົາຊິພະຍາຍາມໂບກວ່າເພິ່ນຊິເຫັນບໍ່. ທຸກຄົນ ເຮົາເຫັນເອື້ອຍເຮົາແລ້ວ. ອ່ະ ບໍ່ແນມມາເລີຍ. ເຮົາຊິໂບກໃສ່
ດຳ ທາງນອກ ເຮົາເຫັນທາງນອກ ທາງນອກບໍ່ເຫັນເຮົາ.
ອັນກະຈົກອັນນີ້ຫວາ? <laughs> ມັນນອກເລີຍເຮົາກະ
ແຊບ.
ກິນແຕ່ເສັ້ນຫັ້ນແຫຼະຈຶ່ງຕຸ້ຍນະ.
ອໍ ຄືມັກເສັ້ນເນາະ. ເວົ້າຄືເພິ່ນບໍ່ກິນເສັ້ນ ກິນອັນນີ້ຫຼາຍ.
ເຫັນໂບກມືໃສ່ຢູ່.
ຂ້ອຍຈັ່ງຊີ້ຢູ່. ບໍ່ເຫັນຂ້ອຍ.
ສົມມຸດເຮັດໄປຊີ້ແຫຼະ. ຄັນສົມມຸດເປີດແວ່ນອອກໄປໄດ້ນີ້ຊິໄປຮ້ອງ.
ຍ່າງອ້ອມ.
ທາງເຫັນບໍ່? ເພິ່ນໄປແນມຂຶ້ນມາ ຫຼືວ່າມັນເປັນກະຈົກດຳ? ມັນເປັນກະຈົກດຳບໍ່ເນາະ?
ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ແນມເລີຍ.
ລ່າງໆ ຊີ້ແຫຼະ.
ຊິກິນຫຍັງ?
ລາວກໍມີຫວັງຢູ່ເດ້ວ່າ ເອື້ອຍເຮົາກຳລັງລົງມາ.
ຄິດວ່າຈະໄປກິນ KFC
ເຫຼືອ 180 ບາດ.
ເລີຍໄປທາງພຸ້ນ.
ບໍ່ມີຮອດເງິນ.
ເງິນ 600.
ເອີ ເງິນ 600 ຫາ ຊື້ຫຍັງໄດ້?
KFC.
ໄປຊື້ ໄປຊິໄປນຳ.
ກິນຕຳມົ້ວຢູ່ລຸ່ມ.
ຕຳ ຕຳ
ມົ້ວແລ້ວກໍເມືອ.
ເອົາ
ເອົາ ຄ່າວ
ແຄ່ນີ້.
ເອີ ກໍບອກວ່າກິນເຂົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ປ້າ ໃຊ້ວ່າ 3 ຊົ່ວໂມງ.
ອ່ະ ກໍຮອດ 3 ຊົ່ວໂມງແລ້ວເທື່ອມາ. ໃຊ້ເວລາມຶງ 30 ນາທີ ມຶງໃຊ້ໄປຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ.
ຕ້ອງໂທມາຕັ້ງແຕ່ 9 ໂມງເນາະ ໝູ່ຍັງນອນບໍ່ຕື່ນຊ້ຳ.
ເວລາ 10 ໂມງຈົນ 11 ໂມງເຄິ່ງ ມັນຈັ່ງຕີງ. ໄດ້ໄປກິນຫຍັງ?
ຈັ່ງຫວະ เออ จำได้ นี่ ເຂົ້າໜ້າປາທູນີ້ແຊບເດ້ ແຊບ.
ເຂົ້າໜ້າປາທູນີ້
ข้าวกะปิปลาทูใช่ไหม
เอาชุดใหญ่ไหมคะ เอาเป็นต้ม มีชุดเล็กไหมคะ
อันนี้ นี่ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ค่ะ
จานนึงนะคะ ค่ะ ไข่เจียวใส่ชะอมไหมคะ ค่ะ
ใส่ชะอมไหม ไข่เจียว
ใส่ค่ะ
ຊະອົມຄືອີ່ຫຍັງ?
ຊະອົມຄືຜັກຄະຄ່ະ.
ເອີ ຖືກຢູ່. ເອົາຫຍັງອີກ?
ໄປກິນຕຳຢູ່ລຸ່ມເອົາ.
ນີ້ຕຳຢູ່ລຸ່ມແຊບບໍ່? ຕຳຢູ່ລຸ່ມແຊບບໍ່? ເຮົາຫັ້ນຢາກໄປຮ້ອງເພງນີ້ ມັນຊິມີຮ້ານຮ້ອງເພງ ເປັນຕູ້ນ້ອຍໆນີ້. ໄປ ເອື້ອຍເນາະ ເພິ່ນກຳລັງຈະຊື້ ນີ້
ເພິ່ນເຕີມໃສ່ເທົ່າໃດ?
400 ບາດ. ເບິດແລ້ວເດ້ເງິນ.
ເບິດແລ້ວຊະບໍ່? ໃນນີ້ເບິດແລ້ວ.
ບໍ່ ມັນຍັງ 180. ໄປຊິມລູກຊີ້ນດູ.
ຢູ່ໃສ?
ລູກຊີ້ນປ້າຕື. ຈັກໜ່ອຍ. ຮະ? ຢູ່ນັ້ນເງິນສົດຊິບໍ່?
ມີສອງຮ້ານ.
ເອີ ໄດ້ຈ້ະ. ข้าวหน้าปลาทู น่าอร่อยจังเลย
เลือกน้ำพริกได้หนึ่งอย่างนะคะ
เอากะปิค่ะ เลือกให้เลย
ກິນນັ້ນນະ.
ກິນຫຍັງ?
ກະເພາະປານະ ແຊບ.
ໄປດິ
ສົດຮ້ອນໆ ຫາເລີຍ.
น่ากินจังเลย ດຽວຖ້າໄຂ່ຈຽວເພິ່ນທອດໃໝ່ໆເນາະ. ເພິ່ນທອດໃໝ່ໆເລີຍ. ວິທີຈ່າຍເນາະ ທຳອິດເຮົາເຮັດແນວນີ້ <laughs> ທີ່ຈິງກໍຕ້ອງເຮັດແນວນີ້. ນີ້ເດ້ ເງິນເຮົາຄົງເຫຼືອ 120 ບາດ. ທຳອິດເຮົາເຮັດແນວນີ້ນະ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອວ່າເຮັດຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງເຮັດແນວນີ້. นี่ น่าอร่อยจังเลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปเอาบ่วงเอาช้อนก่อน ບ່ວງກັບສ້ອມນີ້ເຮົາຕ້ອງລວກນ້ຳຮ້ອນກ່ອນนะคะ เพื่อความสบายใจเนาะ ປຸງບໍ່?
แตะเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว
ປຸງບໍ່?
ດຽວຊິປຸງກ່ອນ.
ຊີມກ່ອນຕິນີ້ ເອົາບ່ວງຊີມນີ້.
ลูกค้า
ไม่ทราบว่าลูกค้านั่งอยู่โต๊ะไหนคะ
ไป
ไม่ทราบว่าลูกค้านั่งโต๊ะไหนคะ
นั่งโต๊ะแจพุทธค่ะ
อยู่ทางแจเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือมานั่งอยู่กลางคะ
ชมวิวค่ะ นี่ นั่งชมวิวแบบแคมทาง เฮาจอดรถอยู่นี่เฮาบ่ได้แนมขึ้นมาเลยว่าสิเพิ่นนั่งอยู่เทิงเนาะ
เฮ็ดจังซี่แหละลิ
ฮะ
เฮ็ดจังซี่แหละ คนเขาจะแนมว่า เฮ็ดอย่างเด้ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
คือว่า นี่อลิสเพิ่นได้
เพิ่นกินหลายอย่างเนาะ
ข้าวหน้าปลาทู
กินนำกัน
แล้วก็
กระเพาะปลาให้สดฮ้อน
กระเพาะปลา เดี๋ยวสุเพิ่นว่าสิไปหาห้องเพลงก็บ่ฮู้ว่าสิได้ห้องบ่เลยนี่
เด้หั่นดิ
ป้าเจอลิสพามากินตำ อร่อยมาก
เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย
อร่อยมากตำไทยนี่แซ่บแซ่บ เขามากินนี่ตำอยู่ไทยแหละกะหมูกระทะอยู่ไทย รู้สึกแบบ feel มันต่างกันกับอยู่ลาว เป็นเอกลักษณ์ไทยมัน แล้วก็หมูทอด แซ่บแซ่บ
หมูทอดแซ่บแน่
แล้วก็ข้าวเหนียวนี่ทุกคน
20 บาท
ปั้นหนึ่ง20 บาท
อะไรวะอยู่ลาว
เดี๋ยวให้เบิ่งว่าปั้นจำได้ นี่เนาะ20 บาททุกคน ฮ้อนๆข้าวใหม่ได้นี่ข้าวใหม่ข้าวฮ้อน เอายังมีอีกบ่นี่
หมดแล้ว สามอย่างเนี่ย
เมื่อคืนนี่ก็กินมื้อนี้ก็กินเอาจัดไป
แซ่บแห้ง
อร่อยมากเลย อุ้ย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 
กุ้งตอนแน่นๆเลย แซ่บเนาะ
ของใหม่ของสด
มื้อหน้าเดี๋ยวสิชวนไปหนองเต่า
ไปดิความอยู่เขาจะมาทีเดียวเลยนี่
อืม
สั่งมา
ค่ะ
ต้มแซ่บซี่โครงขออนุญาตนะคะ
ต้มแซ่บอีกเอ้า
สดຮ້ອນໆ ເຮີ້ຍ ກິນສົດຮ້ອນ
ຂໍອະນຸຍາດກິນໜ້ອຍຄ່ະ.
คุณลูกค้าได้รับครบแล้วนะคะ โอเคค่ะ Thank you.
ແປວ່າຫຍັງ? ຂໍອະນຸຍາດໃຊ້ບ່ວງ ໄມ່ໃຊ້ຊ້ອນກາງ ກິນກັນເອງ. ເກືອບສະເອະ.
ວັນທີ 14 15 ກໍເມືອ.
ເອົາໃຫຍ່ ຂໍອະນຸຍາດກິນກ່ອນເດີ.
16 17
ແຊບບໍ່?
17 18 ມາ.
ແນມໜ້າ ໜ້າແນມ. ຫຼັງຈາກກິນແລ້ວເນາະ ເອື້ອຍເຮົາລ້ຽງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເບິດເທົ່າໃດ.
ทั้งหมด 962 บาท ตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะครับ
ແບັງເທົາອັນໜຶ່ງເດີ.
ອີຫຍັງ?
ແບັງພັນມີທອນເດ້.
ເດ້ ເຈ້ອາລິດ.
ມີທອນຄ່ະ.
ຄ່ະ ເດ້ປາຫຼ້າລາວເຮີ້ຍ. ປາຫຼ້າ. ກັບບັດນີ້ ໄດ້ກັບແລ້ວເດີທຸກຄົນ ມ່ວນຫຼາຍມື້ນີ້ເນາະ. ເບິ່ງ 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 ຊິເອົາໄປໃສ່ໜ້າປົກ.
ບໍ່ເຈັບງອນ.
ມາ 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 ຢືນກ່ອນ ຢືນກ່ອນ ຊິເອົາໄປໃສ່ໜ້າປົກ. ໂອເຄ ໄປ. <laughs> ງົງບໍ່? ຮະ
ນີ້ແຫຼະ ເຮົາຊື້ຢູ່ນີ້ແຫຼະເຮີ້ຍ.
ອີກແລ້ວ ຮ້ານປະຈຳມັນຫັ້ນແຫຼະນີ້. ເຮົາຊື້ໂຕນີ້ງາມເລີຍນີ້. ໂອ້ຍ ຄືໜາວແທ້ວະ ກິນເຢັນຫຼາຍເນາະ.
ກິນເຢັນ ແຕ່ກໍ
ສັ່ນເລີຍເດ້ນີ້ ສັ່ນເລີຍເລີຍ.
ກັນໜາວ.
ຈັກໂຕຕິລະ ຈັດແລ້ວນາ.
ໄປກ່ອນ.
ຮຽນແຕ່ງໂຕນີ້ດູເຮີ້ຍ. ຫຶ? ງາມ. ໜາວເລີຍ.
ໜາວເລີຍ.
ສົ່ງນີ້ຊື້ໃສ່ສະລິດ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຫັ້ນນີ້ບໍ່? ຕັດພາບມາຕອນນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາໄດ້ມາຫາໝໍແຂ້ວ. ສິ່ງທີ່ຢ້ານທີ່ສຸດຕອນນ້ອຍກໍຄືໝໍແຂ້ວນີ້ເນາະ. ເຮົາມາອັດເຫຼັ້ມຢູ່ເທິງນີ້ ຄິດວ່າຮອດເສັ້ນປະສາດ ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າສາມາດອຸດໄດ້. ດຽວເຮົາເຮັດກ່ອນເນາະ ເຫຼັ້ມທາງເທິງພີ້ ແລ້ວກໍຍັງຊິໄປປ່ຽນດອກແຂ້ວອີກ. ນ້ອງລັດກໍວ່າຊິມາເຮັດ.
คิวข่อยแล้ว แล้วยังคิวเจ้าวะเนี่ย
โดนนะได้บ่ได้ขึ้นเคียงแบบนี้
<laughs> แล้วเจ้าสิสัมผัสได้ถึงความคนคิงลุก บ้วน คันบ่มั่นใจก็บ้วนปากได้ เราสิเอาจอกมาให้ใหม่
ของข่อยนี่แบบว่า ข่อยใส่ยามา มาล่น
ใส่แล้ว อยู่เทิงนี่ โตที่ว่าเฮาไปไทยตอนนั้น เฮากินปิ้งไก่ ตอนมันเป็นเศษกระดูก เวลาเขาสับหั้นนะ แล้วแข้วก็แตก แตกแล้วเป็นโพรงอยู่เนาะ ก็เลยว่า
ຜົວຕ່າງປະເທດ ແລ້ວກໍ
มาอัดต่อ เดี๋ยวลิตาจะไปเปลี่ยนสีดอกแข้วกันเด้อนี่ แข้วมันมาเสิงกันเห็นบ่ เบิ่งนี่ต่ำลงมาต่ำ เบิ่งนี่ขึ้นได้สูง เพราะว่าดอกแข้วตัวนี้มันหลุด แต่มันหย่อนลงมา ຖ້າເບິ່ງນ້ອງລັດ <laughs> สู้ๆ นะคะ ฉันไปข้างบนก่อน
ລົງໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ຂອງຂ້ອຍຫັ້ນນີ້ນະ ເຮັດແຂ້ວທາງເທິງນີ້ ຊິໄປປ່ຽນດອກແຂ້ວ. ເອີ ຊິຢູ່ຊັ້ນ
ແມ່ກັບລູກໂຊມກັນລະວັງ
ຊິຢູ່ຖ້າຊະ.
ກັບຢາກກວດອັນນີ້ອອກແລ້ວ.
ອົດເອົາເດີ ຢ່າໄຫ້ເດີ. <laughs> ເຫັນໝໍແຂ້ວເທົ່າໃດ ເຫັນໝໍແຂ້ວເທົ່າໃດນີ້ແມ່ນຢາກໄຫ້ແລ້ວນະ. ຝັງໃຈຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ເຈັບ ເຈັບ ຢ້ານ ຢ້ານໝໍແຂ້ວ. ດຽວນີ້ພັດແລ່ນໃສ່ <laughs> ຢ້ານແຕ່ແຂ້ວບໍ່ງາມດຽວນີ້.
ມາຫາໝໍ.
ໂອເຄແລ້ວຕິເຈົ້າ ຂ້ອຍຊິຂຶ້ນໄປເຮັດຕົວນັ້ນກ່ອນເດີ. ເດ້ ເພິ່ນຖາມວ່າເພິ່ນຢາກເຮັດແຂ້ວມາແງ ຖາມວ່າເຫຼັ້ມດູ ເຫຼັ້ມເທົ່າໃດ? ເຫຼັ້ມ 500 ບາດ. ເລືອກເອົາຊົງຍາວສັ້ນຫຍັງກໍໄດ້. ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຕົວນັ້ນມັນຊິແຕກຊິຫັກເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ
ຕຳມັນແຕກປອກ
ເສີມໃຫ້ມັນຂຶ້ນເນາະ. ตอนนี้เราเสร็จแล้วค่ะ งบประมาณเราหมดไปวันนี้ก็ 270,000 ປ່ຽນ ປ່ຽນແຂ້ວຂ້ອຍນີ້ 120,000 ເພາະວ່າຂ້ອຍຈ່າຍເບິດແລ້ວ.
ແຂ້ວນະບໍ່? ເອີ ຜູ້ຕັ້ງໃຈຫັ້ນເບິດ 200,000 ເນາະ.
270,000 ເຈົ້າ
ຜູ້ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈນີ້ເບິດ 5-6 ແສນ.
ເບິດນຳຫຍັງນີ້? ລາວ
ໃສ່ ເອີຍ ສາມເຫຼັ້ມ
ສາມເຫຼັ້ມບຸ ຂ້ອຍຄິດວ່າເຫຼັ້ມດຽວ.
ສີ່ຫ້າບ່ອນນີ້ເດ້.
ໃສ່ສີຂຽວ.
ເອົາທຳອິດນະ ວ່າຊິເຮັດເຫຼັ້ມດຽວ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໃສ່ສີຂຽວຈັກເທື່ອ.
ເຈົ້າເຮັດ ຂ້ອຍຄືວ່າເຫຼັ້ມດຽວ
ຫັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວເພິ່ນເບິ່ງໃຫ້ ແລ້ວເພິ່ນຊິອັນນັ້ນໃຫ້ເອງ.
ລາວບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໃຫ້ ຂ້ອຍແຍງແວ່ນ ບໍ່ໄດ້ໄປເຫັນແຂ້ວຕົວເທິງນີ້ເດ້. ເອົ້າ ມັນຄືເປັນຈຸດດຳໆນະ ໃຫ້ລາວເບິ່ງໃຫ້ ເອົ້າ ແຂ້ວແມງ.
ເຮົາພັດບໍ່ເຄີຍແຍງແຂ້ວເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ເດ້.
ບໍ່ເຄີຍໄປເຮັດຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ.
ແບບວ່າລາວເອົາ ແລ້ວລາວອັນເຍິງແວ່ນທາງລຸ່ມສອດເທິງຂຶ້ນໃຫ້ ແລ້ວເຮົາກໍເຫັນເນາະ ມາທາງນີ້ກໍຊິເຫັນທຸກເຫຼັ້ມ. ແບບວ່າເຮົາຄິດວ່າເຮົາອະນາໄມແຂ້ວສະອາດແລ້ວ ແຕ່ວ່າຢູ່ກົກມັນກໍຍັງແມງ ໄດ້ພາກັນແມງຢູ່ກົກ.
ຢູ່ນີ້ຂ້າງນີ້ເດ້ ລາວແນະນຳໃຫ້ເມືອອັນປົວຕໍ່ຢູ່ປາກເຊເດີ ແຕ່ວ່າ
ເພາະວ່າຕ້ອງໃສ່ຢາ ຕ້ອງອີ່ຫຍັງ.
ຄັນປົວຮາກແຂ້ວຫັ້ນແມ່ນສອງສາມເທື່ອພຸ້ນ ຫາກຂ້ອຍໃສ່ຫັ້ນສອງເທື່ອ ເທື່ອທີສາມຊິໄປອຸດແຂ້ວບັດນີ້.
ຂ້ອຍຫັ້ນ
ລາວບໍ່ຢູ່
ຂ້ອຍອຸດເລີຍແຫຼະນີ້ ໄດ້ເລີຍ. ໃສ່ສີຂຽວມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ມັນກໍງາມ.
<laughs> ແຂ້ວເຫຼືອງແຮງອີ່ຫຼີ ຂ້ອຍໄປແຍງແວ່ນໂຕແສງຢູ່ຫັ້ນນະ. ແປວ່າບໍ່ເຄີຍໃສ່ສີຂຽວ. ເປັນຈັ່ງໃດສະປູ? ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງນ້ຳລັອກບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍວ່າແທ້ ມັນລັອກ
ມັນລັອກໄດ້.
ມັນເດີ ຂ້ອຍຊິເວົ້າເດີ ອັນນີ້ລັອກມັນເນາະ.
ຂ້ອຍຫາໄປເຂົ້າກ່ອນເຈົ້າແລ້ວ
ຊື່ໆນີ້ ມັນຮູມັນຢູ່ເທິງພີ້.
ທີ່ຈິງຫາເຮົາຫັ້ນເຕາະທາງລຸ່ມຂຶ້ນເທິງກໍໄດ້.
ຂ້ອຍກໍລອງເຕາະເບິ່ງກໍບໍ່ໄດ້ ຍູ້ເຂົ້າໄປອີກ
ແມ່ນກໍບໍ່ໄດ້. ເຈົ້າ
ກະຢ່າ ມັນ
ໃຈຮ້ອນເດ້ ເຈົ້າເຈັບ ເຈົ້າປວດຂີ້.
ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ຂີ້ຊະ.
ເອົາລະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບບ້ານສວນໄດ້ບັດນີ້. ປູຍັງຊິແວ່ຊື້ເຄື່ອງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ແວ່ຊື້ເຄື່ອງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ປິດຄລິບໄປເດີທຸກຄົນ. ເຮົາໄປເຈີກັນຢູ່ບ້ານສວນພຸ້ນແຫຼະ. ໄປແວ່ ຊິໄປເຊໂນແວ່ອາທີອີກ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາໄດ້ນະທຸກຄົນ. ຄືນນີ້ເຮົາໄປນອນ ຄືນມື້ອື່ນເຮົາກໍໄປບ້ານ ໄປອັນນັ້ນເອົາອີກ
ໄປວັດ
ໄປເຮັດ ໄປວັດຫັ້ນເດ. ຍັງ <laughs> ແຂ້ວໃໝ່ຢູ່ເວີຍ.
ເລີ່ມຫາແຂ້ວແມງ
<laughs>
ຫາແຂ້ວແມງ.
ບາຍບາຍທຸກຄົນ.